ซ้ำเดียวกับเศษขี้เถ้า ตายแล้วเหลือเศษกระดูก น้อยเดียว เด็กน้อยตายก็เหลือน้อยเดียวผู้เฒ่าตายก็เหลือน้อยเดียว พระตายก็เหลือน้อยเดียวคนตายก็เหลือน้อยเดียว แม่ชีตายก็เหลือน้อยเดียว เนี่ยแม่อาจารย์ลอง เจ้าวาดวัด พอเลย วัดป่าวิสัยเผาแม่ชี ยานมีไม้ เอายางรถมาเสิร์ฟแบบนี้ ยางรถเป็นวงเป็นวงเป็นวงมาเสิร์ฟ ผู้ตายกระดูกดำมันดำ ยางมันเผา อาจารย์ลองจูดแม่ชี สี่สาห้าปีแล้วนะจูดยาคู่ เมียเอิงเลยได้จูดยาขาวอีกได้นี่ ได้จูดยาขาวอีกคนหนึ่ง แล้วก็จูดคนไปเรื่อยๆเตรียมตัวนะแม่ชีแม่ขาว เตรียมตัวตาย อย่าอยู่โลกนี่ไม่ต้องอยู่ นะพอจะไปได้ก็ไปโลด อยู่แล้วมันหาเรื่องยุ่ง นะหาเรื่องยุ่งหาโลกหาสงสาร หาทุกข์หาสุขหาโศก หาเศร้า หาความเสียใจหาความดีใจหาความสุขใจหาความทุกข์ใจ หาเรื่องยุ่ง มาหาหด เจอเนี่ยมันมีจบพระพุทธเจ้าว่า มันมีจบ อาจินไตย การเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายกรรมและการให้ผล ของกรรมทั้งหลาย นะมันอาจินไตย มันกะไม่ได้ประมาณไม่ได้ไม่จบไม่ว่างไม่โปร่งไม่ลง พระพุทธเจ้าเพิ่นจึงว่า ให้พิจารณาดีๆนะโดยเฉพาะ ผู้ไม่ทันตาย นะผู้ตายแล้วแล้วไป นะเพราะมันไม่ได้โอกาสพิจารณานะ นะรับวิบากกรรม นะผู้ยังอยู่ อยู่ไปเถอะ นะอย่าไปโลภเกินไป อย่าไปอยากเกินไป นะอย่าไปไร้จิตสำนึก อย่าไปไร้นะจิตวิญญาณ นะอย่าไปไร้ นะ ความเป็นคน นะความเป็นคนให้รักษาไว้คงอยู่ นะเป็น ลูกเต้าเหล่าหลานเลนนะอย่าไปล้างนะอย่าไปลบไปล้างผู้เฮอกำเนิด เป็นลูกศิษย์ลูกหาอย่าไปลบไปล้างครูบาอาจารย์ นะเป็นคนในชุมชนสังคม หมู่บ้านนะอย่าไปลบไปล้างนะการเฮอเกียรติการเฮอขวัญการเฮอกำลังเจอ นะต่อกันและกัน เป็นคนอย่าไปโลภเป็นคนอย่าไปอยาก เป็นคนอย่าไปไร้จิตสำนึกเป็นคนอย่าไปไร้จิตวิญญาณ รักษาได้ละได้ละนะได้ความเป็นคนนอกจากนั้นเป็นไปเลยก็เป็นไปเถอะ นะเป็นยุ่งก็ยุ่งไปว่างไปเป็นสุขก็สุขไปว่างไปเป็นทุกข์ก็ทุกข์ไปว่างไป นะโลกอันนี้พวกเราทุกคนนี่นะหัวจิตหัวเจอนะ นะมันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าด้วยกันทุกคน นะไม่ได้เพ้อละอยู่สุขอยู่ นะเย็นอยู่เป็นอยู่ช่ำตลอดเวลานะมันอยู่เป็นก็อยู่ได้วาง บางเวลา นะอยู่เย็นเป็นสุขเป็นสุขได้ก็เป็นสุขได้วางเวลา นะรอคอยได้ก็รอคอยได้อุเบกขาได้เป็นบางเวลา นะบางเรื่องบางอย่างเนี่ยอยู่ก็มีเป็นเย็นก็มีพอ นะรอก็มีได้นะบางเรื่องบางราวเนี่ยเย็นก็เป็นนะอยู่ก็เป็นเย็นก็พอรอก็ได้ มันเป็นอย่างนั้นเด้นะบางเรื่องอย่างหมู่เจ้ามีพอเจอโกรธโมโหฉุนเฉียวเกลียวกราดขึ้นมานะยับยั้งใจก็มีเป็น นะอยู่ก็มีเย็นเป็นก็มีสุข นะเป็นไปข้างหน้าก็มีสบาย นะมันหัวอกหัวเจอมนุษย์เนี่ยมันยากแต่เด้อ นะมันยุ่งมันยากแต่นะ นอกจากนั้นนะไม่ยุ่ง นะมนุษย์ยุ่งสุด นะมนุษย์สบายสุดมนุษย์อุเบกขาสุดมนุษย์ถือไว้โลกอันนี้ นะนะพระพุทธเจ้ายุ่งสุดมนุษย์นี่ล่ะ นะสบายสุดผ่องใสสุดบริสุทธิ์ที่สุดก็จิตเจอมนุษย์นี่ล่ะ นะฉะนั้นนะบางครั้งบางคราวนะเราก็ควรนิ่งอยู่ นะบางครั้งบางคราวเราก็ควรทำความเข้าใจตัวเองนะให้เกียรติตัวเองให้ความจริงใจกับตัวเองให้ความสบายใจกับตัวเองให้รอยยิ้มกับตัวเองให้ความพอดีให้ความพองามให้ความพอเพียง นะให้ความเป็นอยู่นะที่ชุ่มที่ฉ่ำกับตัวเองนะอันนี้ นะชีวิตกับว่าตัวเองตัวเองมันต้องการพื้นที่ของชีวิต นะเหมือนปลา นะปลาก็ต้องการพื้นที่ นะของชีวิตของความเป็นปลานะถ้าน้ำเหือดน้ำแห้งเหลือแต่ขี้เปอะขี้โคลน นะมันก็ดิ้นรนนะเพื่อเอาชีวิตรอดร้องขอนะเพื่อเอาชีวิตรอดมันก็ต้องการพื้นที่ที่กว้าง นะจิตใจของเราก็เหมือนกัน ความสบายใจก็ดีรอยยิ้มก็ดีความพอดีก็ดีความพอเพียงก็ดีความมีอยู่ความมีกินความอยู่สุขฉ่ำสำราญชื่นบานใจมันเป็นพื้นที่ของจิตใจนะจิตใจไม่ต้องการนะการบีบบังคับจิตใจไม่ต้องการการดูหมิ่นดูแคลนจิตใจไม่ต้องการความโศกความเศร้าจิตใจไม่ต้องการความ นะเสียอกเสียใจจิตใจไม่ต้องการนะในสิ่งที่มันบีบมันคั้น นะมันพาให้เป็นทุกข์นะเห็นไหมนะจิตใจของเราก็ดิ้นรนเหมือนปลานะติดขี้เปลือกขี้โคลน นะจากนั้น นะถ้าหากเราก็เอาปลานั่นนะขึ้นจากขี้เปลือกขี้โคลนซะ นะเพราะน้ำมันเหือดน้ำมันแห้งแล้วก็เอาไปปล่อยนะในน้ำที่มันเยอะๆกว้างๆนะมันก็มีชีวิตต่อ นะจิตใจจิตวิญญาณของเราก็เหมือนกันนะต้องการความสนุกสนานร่าเริงต้องการ นะการที่นะปล่อยสมองให้มันใสๆนะปล่อยพื้นที่ใจให้มันกว้างๆนะปล่อยจิตปล่อยใจให้เบาสบายคลายวางนั่นเห็นไหม นะจิตใจของเราแต่แท้ก็ยังต้องการพื้นที่กว้างๆนะต้องการพื้นที่ร่มร่มเย็นเย็นนะอยู่เป็นเย็นพอรอได้อันนี้คือพื้นที่ของจิตวิญญาณพื้นที่ของจิตใจนะถ้าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วหน้านิ้วคิ้วหมวดขมวดนะรายจ่ายลูกเต่าเหล่าหลานเลนนะคนนั่นไม่สบายคนนั่นป่วยคนนี้ไข้นะคนนั่นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้ปัญหาร้อยแปดกิเลสพันห้านะปัญหาร้อยอย่างเกิดขึ้น ในแต่ละมื้อในแต่ละวันมันไม่ได้สนุกนะมันไม่ได้สนุกสติไม่พอสว่างไม่พอสงบไม่พอหมดเรื่องนะยิ่งเฉพาะผู้ข้านะผู้เป็นนักบวชเป็นพระเนี่ยนะสงบก็ไม่ได้สว่างก็ไม่เป็นเย็นก็ไม่พอนะรอก็ไม่ได้นะคุณค่าของนักบวชหมดเลย นะไม่มีคุณไม่มีค่าสติไม่มานะปัญญาไม่มีนะความดีไม่เกิดบารมีไม่เกิดเนี่ยหมดเลย นะหมดคุณค่านะฉะนั้น นะยิ่งเฉพาะผู้ข้านะผู้เป็นนักบวชเป็นบรรพชิตเป็นนักพรตนะเป็นผู้บำเพ็ญตน นะยิ่งจะต้องนึกถึงนะพื้นที่ของจิตใจ พื้นที่ของจิตวิญญาณ ศีลที่บริสุทธิ์ สมาธิที่บริสุทธิ์ ปัญญาที่บริสุทธิ์ เป็นพื้นที่ของจิตใจ เป็นพื้นที่ของจิตวิญญาณนะอย่างท่านทั้งหลายนะอยู่แบบโลกโลกนะอยู่ในโลกกับความสนุกสนานความเพลิดเพลินความนะไม่ละทิ้งศีลไม่ละทิ้งธรรมะความยิ้มได้ความหัวเราะได้ความมีสุขอยู่กับลูกเต้าเหล่าหลานเหลนมีอยู่มีกินมีใช้มีจ่ายมีความ รื่นเริงบันเทิงใจนะอันนั้นนะเป็นพื้นที่ใจในโลกนะโลกก็ต้องการนะไม่มีใครที่นะไม่ต้องการนะสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการนะตื่นเช้าขึ้นมานะความทุกข์ ความเดือดเนื้อร้อนใจ นะการใช้การจ่ายชักหน้าชักหลังนะปูนั่นกับปัญหาปูนี้กับปัญหาอย่างนั้นก็ไม่มีใครนะใครอยากได้นะก็ต้องการสิ่งที่เป็นสิริเป็นมงคลเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องงาม นะฉะนั้น นะการปล่อยวางนะทำให้สมองนะมีพื้นที่นะทำให้จิตใจมีพื้นที่นะพระพุทธองค์จึงสอนนะจึงสอนให้นักบวชทั้งหลาย นะมีหัวใจที่เย็นฉ่ำมีหัวใจที่คู่ควรนะกับคำว่าชีวิตมนุษย์มีหัวใจที่คู่ควร นะมีความดีที่คู่ควรกับคำว่าหัวใจพระเจ้าหัวใจพระสงฆ์นะฉะนั้นในสิ่งที่ นะเรารักเราชอบนะในสิ่งที่เราใส่ใจฝักใฝ่นะทำให้ดีเทิดทูนให้ดีเชิดชูให้ดีอย่างผู้ข้าเนี่ยนะรักการบวชนะรักการเป็นนักบวชนะรักการเอื้อเฟื้อสงเคราะห์อนุเคราะห์ นะผู้คนนะรักการบำเพ็ญตนนะให้ดีให้งามนะก็เชิดชูการบวชเชิดชูการสงเคราะห์อนุเคราะห์นะเทิดทูนนะจิตใจนะให้เกียรติให้ความรักให้ความกรุณานะใจของเรานะที่จะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขนะเพราะเรารักสิ่งนี้เพราะเราชอบสิ่งนี้เพราะเราชอบการบวชเพราะเราชอบเส้นทางของพระพุทธเจ้าเพราะเราชอบใจ นะต่อเส้นทางของพระอริยเจ้าทั้งหลายนะแต่สิ่งที่เราไม่ชอบก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องดีนะสิ่งที่เราไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะเราอยู่ด้วยกับคนนะคนในโลกนี้นะบางคนก็นะเป็นคนที่เราชอบ บางคนก็เป็นคนที่เรารัก คนในโลกนี้บางคนก็เป็นคนที่เราต้องให้อภัย บางคนก็เป็นคนที่เราต้องให้เกียรติ บางคนก็เป็นคนที่ นะเราไม่ต้องใส่ใจนะบางคนก็เป็นคนที่เราต้องนะเอื้อเฟื้ออาทร มันมีอยู่นะโลกนี้มันมีอยู่อย่างนี้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองนะคนที่มารักพระพุทธเจ้าคนที่มาชอบพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าก็ให้คำแนะนำพร่ำสอนนะให้เกียรติให้ความนับถือให้ความนะเมตตาให้ความยินดีให้ความพอใจแนะนำพร่ำสอนนะคนที่ไม่รักพระพุทธเจ้าคนที่ไม่ชอบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เรียนรู้นะเรียนรู้ที่จะอโหสิกรรมเรียนรู้ที่จะอภัยโทษเรียนรู้ที่จะไม่ใส่ใจนะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางละทิ้งนะพระพุทธเจ้าสอนเสมอกัน นะโลกนี้ นะมีไว้ให้เราทบทวนตัวเองโลกนี้มีไว้ให้เราได้เรียนรู้ โลกนี้มีไว้ให้เราได้เติบโตนะฉะนั้นท่านทั้งหลายเนอะนะชีวิตจะต้องเติบโตนะโอ้ยฉันแก่แล้วฉันเฒ่าแล้วจะเติบโตที่ไหนเติบโตที่ใจ นะเติบโตที่จิตวิญญาณนะต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจการวางลมหายใจสุดท้าย นะเมื่อใดเราวางลม หายใจสุดท้ายได้ด้วยความรู้ปล่อยรู้วางละเมื่อนั้นล่ะนะเป็นความเติบโตทางจิตวิญญาณนะที่แท้จริงนะพอจะตายแล้วห่วงคนนั้นห่วงคนนี้ลูกคนนั้นหลานคนนี้ นะคนนั้นมาหรือยังคนนี้ไปหรือยังแล้วก็นะตายแล้วก็ตาถลือกถลนนะตายแล้วก็แยกเขี้ยวยิงฟัน นะตายแล้วก็ยังลุกตาตาลุกโพลง นะห่วงนั้นห่วงนี้อยู่ไม่ได้นะถึงเวลาตาย นะตายอย่างยิ้มอิ่ม พอใจที่จะตายสุขใจที่จะตายนะอิ่มใจที่จะตายนั่นแหละเป็นผู้ถึงนะถึงเส้นทางของ นะพระพุทธเจ้าได้นะถึงแม้ว่า นะเป็นเส้นทางที่ยังไม่ใช่เส้นทางนิพพานก็ตามนะแต่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่เป็นเย็นได้นะอยู่เป็นเย็นพอรอได้นะเป็นอย่างนั้นถ้าอยู่ก็ไม่เป็นเย็นก็ไม่พอรอก็ไม่เป็นนะไม่ได้นะนะตายแล้วนะแยกเขี้ยวยิงฟันนะตาถลือกถลนมีนะนะมีผีหลายตัวนะเปิดหีบเปิดโลงขึ้นมาแล้วเนี่ยโห นะเพราะอะไรเพราะมันไม่เรียนรู้ที่จะเติบโต นะเรียนรู้ที่จะเล่นเรียนรู้ที่จะเมาเรียนรู้ที่จะนะหลงนะการเล่นการเมาการหลงเนี่ยมันเป็นเครื่องบ่งบอกตอนตายนะผู้ข้าเห็นหลายคนแล้ว นะเห็นหลายผีแล้วนะผีที่ปล่อยได้ผีที่ประวางได้ผีที่ปล่อยนะปลงได้เนี่ยหายากนะตายอย่างสบายนะปากก็ปิด นะตาก็ปิด นะใบหน้าใบตาก็ไม่สยิวไม่สยิวไม่นะ นะนิ้วคิ้วขมวดนะตายอย่างวางนะซีดเป็นไก่ต้มอยู่ในหีบอยู่ในโลง นะแต่เรามองแล้วพอรู้ พอรู้พอมองออกว่าเออคนนี้เขาตายห่วงน้อยหน่อยเออคนนี้เขาตายเขาไม่ห่วงเลยอ่าคนนี้เขาตายเขาห่วงนะเขาห่วงของเขาห่วงสิ่งนั้นเขาห่วงสิ่งนี้เขาเล่นสิ่งใดเขาเมาสิ่งใดเขาหลงสิ่งใดนะจิตใจไปตามนั้นดังนั้นเวลาตายเนี่ยมันขายหน้านะตัวเองแม้กระทั่งนักบวชนะนักบวชทั้งหลายตายก็ก็เหมือนกันนะก็คล้ายๆกันกับคนนั่นนั่นแหละอันนั้นผู้ข้านะปรารถนาอย่างเดียวหนึ่งนะเวลาตายขอให้ตายคนเดียว นะอย่าให้คนนั้นมาใกล้อย่าให้คนนี้มาไกล อย่าให้คนนั้นมานะเป็นห่วงบ่วงใหญ่นะขอให้ตายอย่างสงบขอให้ตายอย่างสวยงาม นะขอให้ตายอย่างอุเบกขาขอให้ตายอย่างหมดห่วงขอให้ตายนะอย่างพระอริยเจ้าท่านตายอย่างพระอรหันต์ท่านตายนะอันนี้ปรารถนาทุกวันก่อนหลับก่อนนอน นะเคาะระฆังสามที นะบนหัวนอนนะว่าครั้งที่หนึ่งนะเราตายแล้วอย่าได้เป็นห่วงบ่วงใหญ่ครั้งที่สองเราตายแล้วนะขอให้ตายอย่างดีอย่างงามครั้งที่สามเราตายแล้วขอรู้จักทางไปนะที่จะต้องไปตามกรรม นะตื่นเช้าขึ้นมาก็เคาะระฆังว่าวันนี้นะเราต้องทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทำสิ่งที่เป็นสุขวันนี้เราต้องทำ นะในทางของจิตวิญญาณให้ดีให้งามนะวันนี้เราต้องเดินไปในเส้นทางของพระพุทธเจ้านะที่พระองค์นะสอนให้เราเรียนรู้สอนเราทบทวนตนเองสอนให้เราเติบโตนะ อันนี้ผู้ข้าก็เตือนตัวเองนะทุกวันทุกวันนะตื่นเช้าขึ้นมานะก็เคาะระฆังเตือนสตินะตัวเองดึงจิตดึงใจนะกลับมาหาตัวเองนะไม่ใช่ว่าโอ้ตื่นเช้าขึ้นมานะคิดเรื่องอยู่คิดเรื่องกินนะนั่นเอาไว้ทีหลัง นะเตือนสติก่อนตั้งสติก่อน นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะว่าพวกเรานะชีวิตชีวิตหนึ่งนะมันเหลือแค่เศษเถ้าธุลี เท่านั้นนะเหลือแค่เศษกระดูกนิดหน่อยนะเหลือแค่นะสิ่งที่ไม่ได้เป็นสาระ ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรอันใดเลยนะฉะนั้นก็ให้คิดพิจารณานะแล้วก็เติมแต่ง การบุญการกุศลนะความเติบโตความเติบใหญ่นะของจิตใจของจิตวิญญาณ นะปล่อยสมองให้โล่งโปร่งปล่อยใจให้ผ่องใส นะมีชีวิตที่งดงามนะในตัวของตัวเอง นะถ้าจะเป็นจะตายแท้ๆนะมันทิ้งหมดเลยนะนะมันไม่ได้อยากได้อะไรเลยมันอยากได้แต่ว่าโอ้เมื่อเลยเด้กูละตายเมื่อเลยเด้กูละตายตายมันแล้วเสมันยะมันยุ่งมันเจ็บมันปวด นะตายแล้วแล้วแล้วเสียดอนะเป็นอย่างนั้น นะก็บ่นได้แค่นั้นแต่บ่นได้ก็เกิดใหม่ นะแต่นั่นบ่นตายยังไม่พ้นตายบ่นเกิดยังไม่พ้นเกิดนะนั่นไม่บ่นเกิดไม่บ่นตายนั่นแหละมันพ้นแล้วนะจากเกิดแก่เจ็บและตายเพราะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเป็นเรื่องปกตินะเหมือนเราบ่นเกลือว่ามันเค็ม นะเราก็บ่นโอ้เค็มเค็มเค็มนะถ้าเราไม่บ่นเมื่อไหร่เราก็พอดีเมื่อนั้นนะนะพอดีใช้เกลือนิดหน่อยนะผัดลงไปต้มลงไปปิ้งลงไปย่างลงไปนิดเดียวนะเราก็ไม่ต้องไปบ่นเพราะเรารู้พอดีของมัน นะถ้าเราไม่รู้เกลือเราก็ใส่ไปเยอะเลยนะโอบปลาเข้าไปโอบเนื้อเข้าไปปิ้งย่างแล้วก็มาบ่นโอ้ยปิ้งปลาเค็มปิ้งเนื้อเค็มมาเห็นไหมเพราะเราไม่รู้จักความพอดีนะนี่เหมือนกันเรารู้จักความพอดีเกิดแก่เจ็บตายละเราก็สบายเลย ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธาม โย วิวัญชา ปาโล โก วินาสตุมาเตมวะตวะ อะลายโยสุขีดิงกายุโกมวะมิวันดานาสิ เลสนิชังวุธามาชายินโอชาตาโล ธรรม วัน เออายุวันโน สุขังภา ลาอายันอดาริเมอากาติเม ยาติมิตาสขาชเม เปตานันดาขินังดัจฉา บุเพกตามนุสรังนาอิรุณาวะโสโกวะยาวัญญาปริเดวานา ตังเปตานมัทายา เอวันติฐานติยาตโย อายัญชโคดาคินาดินาสังกามิสุปฏิติตาดีคาลตังหิตายะสาทานะโสอุปกปติโนยติธัมโมชหิอนิดาสิโตเปตานาบูชาจกตาราราบารัญชปิคุณมนุปดินัง บุญญังปัสสุตังอนาปกันติปวะตุสาปมังการังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติปวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมมเทวตาสัพ อาเวนัสนดาโสติปวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมมเทวตา สัพพ อนุภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต